สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิม ก็กลับมานั่งคุยกันว่าด้วยเรื่อง ข่าวสารทั่วไป จากที่ สาวดอยได้ไปดูไปชมใน ช่องในคลิปต่างๆ แล้วก็ได้ไปเห็นคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆ ที่เป็นทั้งคอมเมนต์ที่ใต้คลิปของสาวดอยนะคะ เอาเป็นว่าขอพูดถึงคอมเมนต์ใต้คลิปของสาวดอยก่อน ก็อาจจะมีไม่มาก แต่ก็ เป็นคอมเมนต์ที่ดีๆ เราก็อยากจะเอามาพูดถึง และก็อาจจะมีบางคอมเมนต์ที่บ่งบอกถึงความคิดเห็นต่างใน สิ่งที่สาวดอยเสนอนะคะ วันนี้ก็พูดถึงคอมเมนต์จากพี่น้อง คนลาว แรงงานลาวที่มาทำงานในไทยนะคะ ซึ่งสาวดอยก็ไปดูคลิปเขา แล้วเขาเองก็ได้กลับมาดูคลิปสาวดอยเหมือนกัน แล้วไปสาวดอยไปเห็นคลิปของเขา เขาก็จะถ่ายทำอะไรเกี่ยวกับบ้านของเขา แล้วก็เขาจะพูดถึง เพราะว่าเจ้าตัวเขามาทำงานในประเทศไทยนะคะ มาเป็นมาทำงานในบ้านของไทยเรา และมุมมองความคิดของเขาที่มีต่อประเทศไทยของเรามีต่อคนไทย ซึ่งเขาก็นำเสนอ ตามความคิดความรู้สึกของเขาสาวดอยเชื่อแบบนั้นนะ ก็ในมุมมองดีๆ ก็ เหมือนที่สาวดอยเองทำคลิป ที่พูดถึงสิ่งดีๆในบ้านเมืองของเราในประเทศชาติของเราเนาะ เพราะว่าสาวดอยเป็นชาวไทยภูเขานะ แล้วสาวดอยก็ได้บอกแล้วว่าชาวไทยภูเขาเรานี้เราจะได้รับการ ช่วยเหลือพัฒนาทั้ง อาชีพแล้วก็ ภายในวิถีชีวิตที่เราดำรงชีวิตอยู่จากที่ว่าเมื่อก่อนอาจจะทำอะไรที่แบบ ทำไร่เลื่อนลอยหรือว่ารู้จักทำอะไรไม่เยอะ แต่พอมีโครงการหลวงเข้ามาพัฒนาให้เรา จากเมื่อก่อนบ้านสาวดอยไม่มีไฟฟ้านะ มีแต่ใช้ตะเกียงน้ำมัน แล้วก็ตอนหลังมาปีถ้าเป็นหมู่บ้านของสาวดอยนะ ปีสองห้าสามหนึ่งไฟฟ้าเข้านะคะ ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่ยังไปโรงเรียนอยู่ โอ้ยดีใจกันมาก แล้วก็มีโครงการอะไรอีกเยอะแยะเนาะ ทั้ง เมื่อก่อนเวลา เวลาฝนตกลงมาช่วงหน้าฝนฝนก็จะเยอะตกลงมาในห้วย ในห้วยนี่น้ำก็จะเต็ม แต่เมื่อถึงวาระหนึ่งน้ำก็จะไหลลงไปคือจะเหือดแห้งหมด แต่ตอนนี้ ก็โครงการหลวงได้เข้ามามีการ ขุดอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก แต่ว่าแถวบ้านเราเราจะเรียกว่าเขื่อนเนาะ เป็นเขื่อน สำหรับบ้านเรามันก็คือใหญ่อยู่นะ มันอาจจะไม่ใหญ่เหมือนเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากไม่ใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่าก็เป็นอ่างเก็บน้ำอย่างน้อยก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่คอยกักเก็บน้ำเอาไว้ให้ พวกเราได้ใช้ในหน้าแล้ง อาจจะไม่ได้มากมาย แต่ก็ช่วงระยะหนึ่งก็ยังดีถือว่าดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ที่ อำเภอดอยเต่านี้อ่างเก็บน้ำเยอะมาก แล้วทีนี้โครงการหลวงยังช่วยพัฒนาอะไรอีกนะคะ เอาเอาแค่หมู่บ้านสาวดอยก่อนนะ มันยังไม่ต้องที่อื่นนี่มีอีกเยอะแยะขอพูดถึง นี่เห็นคลองหลังบ้านสาวดอยนี้ใช่ไหมคะ เห็นนะ ลำห้วยนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้มีมีขนาดแบบตื้นเขินนะคะ มันตื้นเขินแล้วก็แคบ แล้วทีนี้เวลาน้ำป่าจากภูเขาไหลลงมานะคะ ไหลลงมาในลำห้วย แล้วก็ฝั่งฝั่งทางนู้นจะมีคลองเล็กๆที่เขาจะขุดขึ้นมา อันนั้นเป็นคลองขุดนะคะ เป็นคลองเรียกว่าเขาเรียกว่าคลองขุด ก็ ช่วยชะลอน้ำตรงนั้น แต่ที่สุดมันก็ผันลงมาในห้วย แล้วทีนี้มันล้นห้วยมา มันพอมันล้นห้วยเข้ามา ตอนนั้นเนี่ย ท่วมเข้ามาก็เยอะกว่าตอนนี้ เพราะอะไรคะ เพราะว่า ในลำห้วยเนี่ย มันมันแคบ มันตื้น เขิน ป่ะ เดี๋ยวไปดูลำห้วยกันตรงๆ อ่ะ อันนี้ให้ดูนะคะ อันนี้คือลำห้วยข้างบ้านสาวดอยที่ได้รับการ ขุดมาแล้วขุดลอกห้วยนะคะ ก็เป็นโครงการหลวงเขาเอารถแบ็คโฮมาช่วยขุดลอกให้ก็รู้สึกว่าจะสองรอบแล้วนะ เพราะว่าขุดหนึ่งรอบ พอน้ำนองไหลมา มันก็จะพัดเอาเหมือนกับว่ามันปั่นเอาทรายเอาอะไรขึ้นมา มันก็ทำให้ตื้นเขินอีก แต่ ที่ดีที่สุดก็คือมันกว้างขึ้นนะคะ ลำห้วยเห็นไหม ลำห้วยข้างบ้าน อันนี้เป็นลำห้วยข้างบ้านนะคะ ถามว่าเมื่อก่อนมันกว้างขนาดนี้ไหม ไม่ มันแคบนะคะ แคบกว่านี้ หลังจากที่โครงการหลวงมาช่วยขุด ช่วยขุดลอกให้เราแล้วมันก็กว้างขึ้น แล้วฝั่งโน้นก็เป็นตลิ่ง ฝั่งโน้นจะเป็นท้องนานะคะ ก็จะเป็นตลิ่งช่วย มันก็จะช่วยกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้านา แต่ถ้าน้ำมันท่วมหนักมันก็ไหลมาเหมือนเดิม นี่เห็นไหมคะ ความกว้างของลำห้วยนะคะ อันนี้ลำห้วยแม่หาดนะคะ แล้วก็ตรงหัวลำห้วยสุดนู้นก็จะมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กที่เป็นเหมือนที่เราเรียกว่าเขื่อนนั่นแหละ แต่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ซึ่งก็ เป็นโครงการของ ในหลวงที่มาทำให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วแบบนี้จะไม่ให้สาวดอยพูดถึง สิ่งดีๆที่พ่อหลวงไทย มีน้ำพระทัยมาทำให้กับพวกเราชาวไทยภูเขาได้อย่างไร สาวดอยจะบอกว่าสาวดอยบางคนอาจจะบอกว่าสาวดอยอวย ก็แล้วแต่จะคิด แต่สาวดอยขอบอกว่าสาวดอยพูดด้วยความรักและความชื่นชมในสิ่งที่เราได้รับเนาะ คิดจะพูดก็พูดถึงแต่สิ่งดีๆ บางครั้งบางทีสิ่งใดไม่ดีเราอาจจะรู้เราอาจจะเห็นบ้าง แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องนำเสนอก็ได้ จงมองหาสิ่งดีๆ ในตัวผู้อื่นแล้วมาพูด แต่ถ้า พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด นี่นี่คือสาวดอยจะอยู่ในโหมดนี้สำหรับในโหมดสาธารณะนะคะ ไม่รวมส่วนตัวนะ ส่วนตัวมันก็คือส่วนตัวเนาะแต่นี่เราพูดกันถึงในส่วนสาธารณะ นี่เห็นไหมตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะคะ แต่ที่อ่างเก็บน้ำก็มาอยู่ไกลเนาะไว้วันหลังถ้าได้ไปจะถ่ายให้ดู อันน้นที่เห็นกระสอบเรียงกันอยู่อันนั้นก็คือฝายชะลอน้ำนะคะ กระสอบทรายก็เอาทรายมากั้นไว้ก็คือชะลอน้ำไว้เป็นเป็นช่วงๆเพื่อก็ก็เพื่อกักน้ำไว้ให้มันขังอยู่ตรงนี้นานๆเนาะ เนี่ยก็จะก็จะเห็นอยู่นี้แล้วก็จะมีข้างบนอีกเป็นช่วงๆก็จนสุดลำห้วยนะคะ จะมีแบบนี้เป็นไปจนสุดลำห้วยอ่ะตอนนี้ก็มาดูกันแค่นี้เนาะ อ่ะหลังจากที่ ได้เห็นคลองแล้วนะคะอันนี้คือเราพูดถึงส่วนดีๆของ บ้านสาวดอยนะคะของ วิถีชีวิตชาวไทยภูเขาของสาวดอย ก็ เราได้รับอะไรเราอยู่แบบไหนสาวดอยเนี่ยสาวดอยพูดถึงในส่วนที่สาวดอยได้รับรู้ได้อยู่ได้เห็น แล้วทีนี้ในส่วนของแรงงานลาวหรือพี่น้องต่างชาติอื่นๆที่เขาได้มาเที่ยวเมืองไทยหรือว่าได้มาทำงานในประเทศไทยของเรา เขาก็สิ่งไหนดีๆเขาอาจจะได้ได้ทำงานแล้วก็ได้พบปะผู้คนนายจ้างที่ดีหรือเพื่อนพี่น้องคนไทยที่ดีที่ที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันมีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน เขาก็พูดเขาก็พูดเหมือนกันเขาก็ชื่นชมและขอบคุณ ซึ่งบางทีก็คงจะโดนเหมือนกันแหละที่ว่ามาอวยประเทศไทยอวยคนไทยอย่างเงี้ย <laughs> เอาก็อย่าอย่าไปซีเรียสกับตรงนั้นเลยมันเป็นธรรมดาของคนที่คิดต่างเนาะ แล้วทีนี้การ อาจจะมีความคิดต่างที่เกิดการเปรียบเทียบก็มีนะเหมือนกับว่าบ้านโน้นมันดีกว่าบ้านนี้บ้านนี้มันดีกว่าบ้านนั้นบ้านบ้านฉันดีกว่าบ้านเธอบ้านเธออะไรกว่าบ้านฉันซึ่ง อันเนี้ยมันเป็นธรรมดาของความคิดต่างในของคนในบางหมู่เหล่านะถ้าเกิดเราผ่านไปเจอไปพบไปเห็นสาวดอยก็เห็นนะในในช่วง YouTube เนี่ย ที่เกี่ยวกับว่าโอ้ยประเทศโน้นดีกว่าประเทศนี้ประเทศนั้นดีกว่าประเทศนี้เออไปเรียนตรงนี้ดีกว่ามาเรียนตรงนั้นก็ไม่ก็เอาที่สบายใจนะคะใครเรียนตรงไหนใครไปทำงานตรงไหนใครอยู่ที่ไหน ถ้ามันดีต่อชีวิตของคนคนนั้น ก็ อยู่ไปทำไปเรียนไปเราไม่ว่ากันเพราะว่า อันนี้พูดถึงสาวดอยนะสาวดอยไม่ว่าใครสาวดอยเพราะว่าสาวดอยจะไม่เปรียบเทียบสาวดอยจะพูดเสมอว่าอย่าเอาเราไปเปรียบกับเขาอย่าเอาเขามาเปรียบกับเราเขากับเราเปรียบกันไม่ได้เราก็เปรียบกันไม่ได้มันคนละคนละคนกันทีนี้ ความสุข ที่เกิดในใจความสำเร็จในชีวิตเนาะทำงานตรงไหน ทำงานตรงไหนได้เงินดีกว่าเรียนตรงไหนทำให้ ทำให้แบบ อะไรล่ะได้ข้อคิดมุมมองที่ดีได้วิชาที่แน่นแล้วก็เอามาดำรงชีวิต มันทำให้ชีวิตของตัวเองอ่ะมีความสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรือง นั่นแหละความสำเร็จมันคือมันวัดกันอยู่ตรงนั้นไม่จำเป็นว่าไปไปทำงานตรงนี้แล้วมันดีกว่าตรงนั้นไปทำงานตรงนั้นแล้วดีกว่าตรงนี้แต่ละคนอาจจะ อาจจะได้ดี คนละที่กันก็ได้เนาะ บางทีคนหนึ่งการเรียนก็เหมือนกันบางทีเขาอาจจะถูกจริตกับการเรียนที่นั่นอีกคนเนาะถูกจริตกับการเรียนที่ที่นี่ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา มีเคารพสิทธิของกันและกัน สาวดอยเชื่อนะว่าเรา จะอยู่ร่วมในโลกนี้ด้วยกันอย่างสันติมากที่สุดอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีที่เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติภาพที่สุดเนาะ ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเนี่ยเอาทั้งโลกนี่แหละเพราะว่าทุกวันนี้ เราพบปะสังสรรค์กันที่ไหนมากที่สุดในโลกโซเชียลใช่ไหมคะในโลกโซเชียลเนี่ยการคอมเมนต์การเหมือนที่ทุกคนมานั่งดูคลิปสาวดอยสาวดอยไปนั่งดูคลิปคนอื่นเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปเหยียบบ้านไปอยู่บ้านไปหากันถึงที่บ้านเราเนี่ยแค่กดเข้ามาคลิกเข้ามาดูในช่องเราก็เหมือนมานั่งคุยกันเนี่ยแลกเปลี่ยนกันได้ เพราะฉะนั้น ความสุขที่เกิดในใจของเราความสำเร็จหรือว่าสิ่งดีๆที่เกิดกับชีวิตของเรานั่นคือคำตอบนะคะเอาตรงนั้นคือคำตอบ ไม่จำเป็นว่าจะต้อง เอาของเขามาเปรียบเราเอาของเรามาเปรียบของเขาใครจะเปรียบช่างเขาถ้าเขาถ้าเขาเปรียบแล้วเขามาเหมือนมาบูลลี่ความคิดของเราที่เราคิดต่างจากเขาช่างเขาค่ะช่างมันเนาะช่างหัวมัน เรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองถ้าฉันอยู่ตรงนี้ฉันทำแบบนี้ฉันเรียนตรงนี้ฉันทำงานตรงนี้ฉันมีความสุขเอาแค่นี้ก็พอแล้วก็เหมือนสาวดอยที่ภูมิใจและ ดีใจที่ได้เกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทยคนอื่นอาจจะไม่ชอบประเทศไทยอาจจะไม่ ไม่คือไม่พอใจใน วิถีชีวิตแบบไทยๆอันนั้นก็เรื่องของเขาแต่สาวดอย พอใจภูมิใจที่ได้อยู่ในประเทศไทยนะคะ พี่น้อง ชาติอื่นๆบ้านอื่นก็เหมือนกันที่เข้ามาทำงานใน ในไทยนะคะ ถ้าท่านเข้ามาในไทยแล้วท่านมีความสุขท่านได้แบบ มีความสุขมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นค่าแรงอะไรมีเงินเก็บกลับไปจุนเจือครอบครัว แล้วการมาอยู่ในไทยก็ มันทำให้แบบมันไม่ได้ เป็นอะไรแบบที่ว่าเลวร้ายอะเนาะเป็นสิ่งที่ดีมันอาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนอยู่บ้านหรอกเป็นธรรมดาการพลัดถิ่นไปอยู่บ้านเมืองคนอื่นเขาน่ะมันก็มันก็ต้องเจอกับอะไรอึดอัดหลากหลายเป็นธรรมดาสาวดอยเองอยู่ชนบทลงไปทำงานในเมืองสาวดอยก็เคยไปทำซึ่งมันก็เหมือนกันความรู้สึกไม่ต่างกัน อันที่จริงประเทศลาวกับประเทศไทยเนี่ยมันก็เหมือนมันการมันแค่ เวลาการเข้ามาทำงานในไทยมันก็อาจจะต้องทำอะไรให้มันถูกต้องแค่นั้นเองเนาะ อันที่จริงการเดินทางจากประเทศลาวมาไทย สาวดอยว่าแทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากสาวดอยต้องอยู่ต่างจังหวัดลงไปทำงานกรุงเทพเลย ระยะทางนี่เผลอๆเนี่ยนะ เหมือนอย่าง พี่น้องคนลาวที่อยู่เขตแดนติดกับไทยเนี่ยเขาข้ามฝั่งมาทำงานตรงไทยเนี่ยอาจจะใกล้กว่าที่สาวดอยอยู่บ้านสาวดอยลงไปทำงานกรุงเทพอีก อันนี้จริงนะ ไทยกับลาว ก็เหมือนเป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็เหมือนพี่เหมือนน้อง บางคนก็อาจจะมีเพื่อนมีญาติพี่น้องที่อยู่ทั้งสองฝั่งด้วยกันก็ได้ ก็จง โฟกัสไปที่คนที่รู้สึกดีกับเรา เราก็รู้สึกดีกับเขา คนที่อคติกับเรา เราก็ไม่ต้องยุ่งกันแค่นี้เองเนาะ แต่เราจะไม่เปรียบเทียบกัน เราไม่บูลลี่คนอื่น ส่วนเขามาบูลลี่เราช่างหัวเขาเถอะ เขาบูลลี่เราเขาก็ทุกข์ของเขาเอง <laughs> คนที่บูลลี่คนอื่นน่ะชีวิตเขาไม่มีความสุขหรอก แต่เราน่ะ ถ้าเราเราถูกบูลลี่เรามาเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบูลลี่มา <laughs> เรามีความสุขนะ เราหัวเราะได้เหมือนเดิม <laughs> โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้พี่น้อง คนลาวที่มาทำงานในประเทศไทย แล้วก็ญาติพี่น้องที่รอลูกหลานกลับไปอยู่ที่บ้านเนาะ อาจจะเป็นลูกเป็น เป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ลูกหลานมาทำงานอยู่ในเมืองไทย เป็นธรรมดาก็รอคอยเนาะ เป็นกำลังใจแล้วก็จงภูมิใจนะที่เรายังมีงานทำ ไม่ว่างานทำนั้นจะอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเรายังมีงานทำ เราก็อยากจะยังมีเงินใช้ วิถีชีวิตเราก็ชีวิตเราก็จะดีขึ้น บ้านก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ว่าเหมือนสาวดอยเมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดไปทำงานกรุงเทพนะ บ้านเรามันก็อยู่นั่นแหละ เราอาจจะต้องจากมันสักพัก ถือยังไงสุดท้ายแล้ว เราแค่ ไปทำงาน เราคิดอย่างเงี้ย เราแค่มาทำงาน ทำงานขยันแล้วก็อดทนแล้วก็อดออม รีบเก็บเงินไว้ ถ้ายิ่งคิดถึงบ้านมากเท่าไหร่ ให้ขยันเก็บเงินแล้วก็อดออมไว้ประหยัดเท่าที่ประหยัดได้ กินเพื่ออิ่ม กินแค่อิ่ม กินเพื่ออยู่ อย่าใช้ชีวิตอยู่เพื่อกิน ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่ได้กลับไปอยู่บ้านถาวรสักที เพราะอะไร เพราะไม่มีเงินเก็บ <laughs> แต่ถ้าเราขยันประหยัดรีบเก็บเงินอดออมไว้ เราก็จะมีเงินพอเก็บ แล้วก็จะได้รีบกลับไปอยู่บ้าน เนี่ยหลักการไปทำงานที่ไหน เรามีจุด เราจะมีจุดหมายหรือว่าเหมือนมีอะไรเป็น เป็นเหมือนรออยู่อะ เหมือนเรามีเป้าหมายว่าอย่างเงี้ยเนาะ ฉันมาทำงานเพื่อเก็บเงินกลับไปอยู่บ้าน เดี๋ยววันหนึ่งก็อยู่บ้าน ตอนนี้ก็อดทนนิดนึง อาจจะมีลูกเล็กๆ หรือว่าอะไรญาติพี่น้องพ่อเฒ่าพ่อแก่รออยู่บ้าน ก็นั่นแหละ เขาคือกำลังใจ และเขาคือแรงผลักดันให้เราได้รีบทำอะไรแล้วก็กลับไป ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสปป.ลาว หรือพี่น้องไทยเองที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไปทำงานในเมือง โอเคนะคะ คลิปนี้กะว่าจะเอาสั้นๆ แต่สาวดอยพอได้คุยแล้วมันยาวทุกทีเลย ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์และขอขมากรรมขออโหสิกรรมเหมือนเดิมนะคะ หากคำพูดของสาวดอยมันพูดให้คนอื่นขัดหูขัดใจขัดเคืองใจอย่างไรก็ขอขมากรรมขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมนะคะ แล้วสิ่งใดถ้าเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอแผ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิให้ได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญร่วมกันไปตลอดกาลนาน สโวสโวสิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สาธุอยู่ดีมีสุขทุกท่านค่ะ